สรุปกรมธรรม์แห่งความรักมรดกหลักล้านเพื่อครอบครัวนะครับผมสวัสดีทุกท่านวันนี้เจอกับอาร์ตโตเกียวมารีนนะครับผมอาร์ตมาสรุปให้ฟังว่าไอ้เจ้ากรมธรรม์ความรักเนี่ยซื้อแล้วได้อะไรบ้างนะผมอย่างแรกเลยคือคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีนะผมไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุนะครับผมเนาะไม่หายใจทุกกรณีเนี่ยรับไปเลยหนึ่งล้านบาทในกรณีไม่เสียชีวิตล่ะนะครับผมอันที่สองก็คือถ้าป่วยเป็นสิบโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นเนี่ยรับไปเลย หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะระยะเริ่มต้นรับไปก่อนแล้วก็สิบโรคร้ายแรงด้วยนะแล้วต่อมาเป็นโรคร้ายแรงระยะลุกลามนะครับผมก็รับไปอีก หกแสนสี่หมื่น บาทรวมในส่วนของการเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยรับไป แปดแสน บาทแล้วก็มาเสียชีวิตภายหลังก็รับไปอีก สองแสน นะครับผมเท่ากับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ได้รับหนึ่งล้านบาทอยู่ดีนะครับผมนะในกรณีที่ไม่เป็นเรื่องของโรคร้ายแรงล่ะวันหนึ่งครับทุพพลภาพทุกท่านเนาะปกป้องทุกท่านด้วยนะครับทุพพลภาพก็รับเงินก้อนกลับไปนะ แปดแสน บาทนะครับไม่เป็นโรคร้ายแรงอะไรเลยนะอยู่ดีๆก็มาเป็นทุพพลภาพเนี่ยรับไปเลย แปดแสน บาทเอาไปใช้ชีวิตเอาไปดำรงชีพครับผมทุกท่านแล้วก็เมื่อเสียชีวิตหรือว่าอยู่ครบอายุเก้าสิบก็รับเงินคืนไปอีก สองแสน รวมเป็นหนึ่งล้านไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับทุกท่านเสียชีวิตนะครับผมก็ได้หนึ่งล้านเป็นโรคร้ายแรงได้ แปดแสน แล้วเป็นโรคร้ายแรงแล้วมาเสียชีวิตก็ได้อีก สองแสน ก็เป็นล้านอยู่ดีหรือทุพพลภาพครับทุกท่านทุพพลภาพรับไปก่อน แปดแสน แล้วมาเสียชีวิตด้วยทุพพลภาพที่หลังก็รับอีก สองแสน รวมเป็นหนึ่งล้านบาทอยู่ดีเท่ากับว่า อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยทุกท่านนะครับรับไปเลยหนึ่งล้านบาทอยู่ดีนะครับผมเนาะแล้วเบี้ยเท่าไหร่ครับคุณผู้ชายอายุสามสิบเนี่ยเดือนละหกร้อยกว่าบาทปีละประมาณเกือบ เจ็ดพัน เนาะ เจ็ดพัน คุณผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมเนาะเบี้ยถ้าทำเร็วถูกครับผมยิ่งถ้าทำช้านะครับผมเบี้ยก็จะแพงขึ้นแล้วก็สัญญาพวกนี้ครับผมเนาะจะเบี้ยเนี่ยปรับขึ้นตามอายุแต่ยังไงแล้วไม่แพงครับทุกท่านไม่แพงประกันมรดกบวกโรคร้ายแรงแบบนี้เบี้ยถือว่าถูกมากๆนะครับผมถ้าเราไปซื้อประกันชีวิตแบบธรรมดานะฮะหนึ่งล้านบาทเนี่ยทุกท่านต้องควักเงินประมาณ สามหมื่น ต่อปีแต่ถ้าแบบนี้ครับหนึ่งล้านบาทเนี่ยควักเงินประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ต่อปีถูกกว่ากัน สองถึงสาม เท่าเลยนะครับผมเนาะยังไงแล้วตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยทุกท่านได้เยอะแล้วก็นะครับ ขายดีนะครับเพราะว่าอะไรถูกและทำรายเดือนได้แล้วก็ความคุ้มครองนี่เยอะนะครับผมเนาะอันนี้เป็นมรดกบวกโรคร้ายแรงยุคใหม่คนยุคใหม่ต้องซื้อประกันมรดกแบบนี้นะครับผม